สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรอันเป็นที่เคารพรักครับ พบกับต้อม แทรคเตอร์เจ้าเก่าเจ้าเดิมอำเภอเมืองโคราชเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 0957494116 วันนี้อัปเดตรถไถนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับผมทุกคันยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะครับผมมีคันไหนกันบ้างไปดูกันเลยนะครับผมเริ่มที่คันแรก คูโบต้าเอสเต้ A13 เอสเต้ A13 คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 3 สูบ 13 แรงม้านะครับผม 13 แรงม้าครับ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ หรือ 2 เพลานั่นเอง ตัวนี้มาพร้อมกับโรตารี่พรวนดินนะครับผมราคา 85,000 บาทครับ85,000 บาทรถพร้อมกับโรตารี่พรวนดิน สภาพยางมีแตกลายงาทั้ง 4 เส้นนะครับผม โรตารี่ขนาด 110 เซนครับโรตารี่ 110 เซน นี่นะครับ 110 เซน คันนี้รถใช้งานมา 576 ชั่วโมงครับไม่รู้เห็นไหมฮะ576 ชั่วโมง เบาะดีนะครับผมเบาะดี นะครับผม3เกียร์เดินหน้า 1 เกียร์ถอยมี slow high นะครับผม PTO มี 2 เกียร์นะครับตัวนี้ 3 สูบนะครับ3สูบราคา 85,000 บาทนะครับคูโบต้าเอสเต้ A13 13 แรง 2 เพลาขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ <coughs> คันถัดมาครับคันที่ 2 ยังเป็นเอสเต้ครับตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษเอสเต้ A14G Special นะครับ เอสเต้ A14G Special Special แบบไหนนะครับ ตัวนี้ล้อใหญ่นะครับล้อหน้าหลังใหญ่ใหญ่กว่าปกตินะครับปกติ <coughs> ปกติล้อหน้าของรุ่นถ้าเป็นรุ่นธรรมดาจะเป็นขอบ 12ครับ500-12 ล้อหลังจะเป็น7-16นะครับ7-10 16ครับ16แต่ตัวนี้เป็นขอบ 18 ล้อหลัง 18 ล้อหน้า 14นะครับผมแรงบิดดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับผมเอสเต้ A14G Special คันนี้ 95,000 บาทนะครับ 95,000 บาท ยางดี4เส้นนะครับผมยางดีทั้ง4เส้นครับยางหน้าผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมตัวนี้ยางหน้าใหม่นะครับ ยางหน้าใหม่คันนี้ 95,000 บาทนะครับ 95,000 บาท ระบบขับเคลื่อน4ล้อใช้งานได้ปกติครับคันนี้เป็นเครื่อง3สูบ นะครับโรตารี่120เซนนะครับโรตารี่120เซนอย่าพาดูใบด้านหลังนะครับ นี่นะครับใบโรตารี่เหลืออยู่ประมาณ 60% ได้นะครับแล้วก็มีตัวล้อประคองโรตารี่ด้วยนะครับ ยางหลังดีนะครับยางหน้าดีหมดเลยครับตัวนี้ รถใช้งานมาเดี๋ยวดูชั่วโมงให้ดูให้หน่อยนะครับ426 ชั่วโมงนะครับ426 ชั่วโมง ตัวนี้ 95,000 บาทนะครับ 95,000 บาท ตัวรถพร้อมกับโรตารี่พรวนดิน แล้วก็แถมแบตเตอรี่ใหม่1ลูกนะครับ คันนี้เบสใหญ่นะครับเบสใหญ่แล้ว นี่นะครับเบสสามเหลี่ยม ข้างหน้าเนี่ยใหญ่เริ่มเทิมเลยนะครับผม คันถัดมาครับคันที่3คูโบต้า B 5001ครับ B 5001คันนี้เป็นรถแคบนะครับอ้อแจ้งความกว้างก่อนนะครับ ความกว้างทั้ง2ตัวนี้นะครับ เอเต A13 เอเต A14 นะครับผมกว้างแค่90เซนนะครับตัวรถกว้างแค่90เซนนะครับทั้ง2คัน นะครับ ส่วนคันคูโบต้า B 5001 B 5001คันนี้กว้าง85เซนครับแคบสุดได้85นะครับ ตัวรถ85เซนโรตารี่กี่เซนไปดูนะครับ โรตารี่90เซนนะครับโรตารี่90เซนไม่ถึงเมตรนะครับโรตารี่ไม่ถึงเมตร คันนี้เป็นรถ10แรงครับผม10แรงมาเครื่องยนต์ดีเซล2สูบนะครับขับเคลื่อน4ล้อ ตัวนี้ยางดีทั้ง4เส้นนะครับราคา 59,000 บาทนะครับคูโบต้า B 5001กับ B 5001นี่นะครับยางใหม่นะครับยางใหม่ยางดีทั้ง4เส้นเลยนะครับตัวนี้ มาพร้อมกับโรตารี่แคบนะครับคูโบต้า B 5001แต่สีไม่ค่อยสวยนะครับผมสีไม่ค่อยสวยคันนี้ 59,000 บาท นะครับแบตเตอรี่ใหม่1ลูกเช่นเดิมนะครับ ตัวถัดมานะครับผมอิสกิกันบ้างครับอิสกิสีเหลืองครับ TC 13 Piccolo นะครับคันนี้13แรงเครื่องยนต์ดีเซล2สูบ ดีเซล2สูบตัวนี้เป็นรุ่นโหลดเตี้ยนะครับเป็นรุ่นโหลดเตี้ย คันนี้ความกว้างก็อยู่ประมาณ90เซนครับ90เซน 79,000 บาทนะครับคันนี้ 79,000 บาท90เซนนะครับยางพอใช้ได้ทั้ง4เส้นนะครับ เบาะดีครับผมรถโหลดเตี้ยนะครับ โรตารี่มีผุนิดหน่อยนะครับผมผุนิดหน่อยนะครับ รถใช้งานมา900ชั่วโมงนะครับ900กว่าชั่วโมงนะครับ สภาพสีเดิมๆนะครับ คันนี้ 79,000 บาทนะครับพิโกโลอิซากิ TC 13 79,000 บาทนะครับผม คันถัดมานะครับคันถัดมา ยันมา YM 1500D YM 1500D คันนี้ระบบขับเคลื่อน4ล้อครับ2เพลา2เพลาขับเคลื่อน4ล้อเครื่องยนต์ดีเซล2สูบ15แรงม้า ยันมาครับสีเดิมครับสีแดงแป๊ดเลยนะครับสีสดนะครับในสีสดเลย คันนี้ 69,000 บาทนะครับ 69,000 บาทตัวรถมาพร้อมกับโรตารี่พรวนดิน รถมาพร้อมกับโรตารี่พรวนดินนะครับยางหน้ามีแตกลายงานนิดนึงนะครับ สีเครื่องเดิมๆนะครับผมตัวนี้ รถใช้งานมาน่าจะ 1,211 นะครับผม เพราะตัวเลขไมล์มีแค่3หลักนะครับตัวนี้เบาะตัวฟองน้ำขาดนะครับแต่ตัวเหล็กยังดีอยู่ โรตารี่ขนาด120เซนนะครับ RS 1200ครับ120เซนคันนี้มีแขนลากเรียบร้อยนะครับสำหรับ เอาไปติดตั้งอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมอื่นๆได้เลยนะครับไม่ต้องทำเพิ่ม นี่นะครับยางมีแตกลายงานเหมือนกันทั้ง4เส้นนะครับ ยันมา YM 1300D ขออภัยครับ 1500D YM 1500D นะครับคันนี้สีสดสีเดิม 69,000 บาทนะครับ 69,000 บาท ตัวถัดมานะครับยังเป็นยันมาอยู่ยันมา F145 14 แรงครึ่งนะครับ 14.5 แรงม้า ตัวนี้ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อมาพร้อมกับโรตารี่พรวนดิน ราคา 79,000 บาทนะครับ ตัวยันมาจะเป็นเครื่องไดเรกนะครับยันมาทั้ง 2 ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่รุ่นเก่า ยันมาจะ มีคุณสมบัติที่พิเศษอย่างหนึ่งคือส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องไดเรกนะครับไม่ต้องเผาหัวสตาร์ทได้เลยนะครับผม นะครับคันนี้ยางแตกลายงานะครับผมแตกลายงา เบาะมีฟองน้ำขาดตรงกลางหน่อยนึงนะครับ ก็ยางด้านหลังมีแตกลายงานิดนึงนะครับโรตารี่120เซนติเมตร นะครับคันนี้ 79,000นะครับผมรถใช้งานมา819 ชั่วโมง เกียร์อยู่ด้านข้างเบาะนั่งแล้วเป็นไฮดรอลิกธรรมดานะครับคันนี้ 79,000นะครับผมยันมา F145 14.5 แรงม้านะครับ คันถัดมามาอิเซกิกันบ้างนะครับอิเซกิสีน้ำเงินแลนโฮป147แลนโฮป147ระบบขับเคลื่อน4ล้อ นะครับผมโลกขับเคลื่อน4ล้อมาพร้อมกับโรตารี่พรวนดินคันนี้3สูบครับ3สูบ14แรง 79,000 บาทรถพร้อมกับโรตารี่พรวนดินขับเคลื่อน4ล้อ นะครับผมยางมีแตกลายงานิดหน่อยนะครับด้านหลังยางดีนะครับผมด้านหลังยางดีเบาะดีนะครับเกียร์อยู่ด้านข้างเบาะนั่งหมดแล้วนะครับผม3เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอย มี slow high นะครับผมแล้วก็มี PTO อยู่3เกียร์นะครับคันนี้ใช้งานมา 1,231 ชั่วโมง มีกระจกให้ด้วยนะครับเครื่อง3สูบนะครับผมคันนี้ก็ 79,000 บาทนะครับแลนโฮป147 2เพลานะครับ ยังอยู่ที่แลนโฮปนะครับผมคันถัดมาจะเป็นแลนโฮป157แลนโฮป157ตัวนี้เป็นเพลาเดียวครับเป็นเพลาเดียวครับเคลื่อนล้อหลัง นะครับคันนี้ขับเคลื่อนล้อหลังตัวนี้มาพร้อมกับตัวโรตารี่พรวนดินราคา 59,000 บาทนะครับ 59,000 บาทยางพอใช้ได้ทั้ง4เส้นนะครับสำหรับ แลนโฮป157เพลาเดียวนะครับตัวนี้ขับเคลื่อน2ล้อนะครับ นี่นะครับ157โรตารี่120เซนติเมตร ครับโล120เซนติเมตรแล้วก็ ชั่วโมงใช้งาน836เบาะดีครับเบาะดี พวงมาลัยรุ่นใหม่แล้วนะครับพวงมาลัยรุ่นใหม่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวเกียร์เดินหน้ามี3เกียร์เดินหน้า1ถอย PTO 3เกียร์เช่นกัน นะครับตัวนี้ 59,000 บาทนะครับ 59,000 บาทแลนโฮป157นะครับยังอยู่ที่อิเซกินะครับอิเซกิ ถัดมาจะเป็นแลนลีดเดอร์นะครับอิเซกิแลนลีดเดอร์210แลนลีดเดอร์210 21แรง2เพลาขับเคลื่อน4ล้อครับผมเครื่องยนต์ดีเซล3สูบ ตัวนี้3สูบพวงมาลัย power นะครับคันนี้แลนลีดเดอร์210เป็นพวงมาลัย power แล้วนะครับ นี่นะครับพวงมาลัย power คันนี้พร้อมกับตัวโรตารี่พรวนดินนะครับพร้อมกับโรตารี่พรวนดิน 148,000 นะครับ 148,000 ยางดีทั้ง 4 เส้นนะครับยางแบบนี้นะครับ นี่นะครับ รถไม่ได้ล้างครับสภาพเดิมนะครับผมยางหลังดีนะครับผม Land Leader 210 มาพร้อมกับโรตารี่ขนาด 140 นะครับโรตารี่ 140 นี่นะครับโร 140 แขนหลังมีนะครับแขนหลังมี ตัวระบบปรับเอียง มีปรับเอียงแขนหลังมีนะครับ รถ 1,341 ชั่วโมงครับ 1,341 ชั่วโมง ตัวนี้จะเป็น 16 เกียร์เดินหน้า 16 เกียร์ถอยเป็นเกียร์ shuttle นะครับ shuttle เดินหน้าเร็วถอยหลังเร็วนะครับผม Land Leader 210 ราคา 148,000 บาทนะครับ โอเค ไปคันอื่นครับคันอื่น ตัวนี้เป็นรถล้อแท็กนะครับล้อแท็กของพิโกโลครับอิเซกิพิโกโล TC 213ครับ TPC 213 21 แรงเครื่องยนต์ดีเซล 3 สูบนะครับ ตัวนี้รถตัวเปล่านะครับราคา 135,000 ระบบใช้งานได้ปกตินะครับแต่ผมถอดโรตารี่ขายไปแล้วนะครับตัวนี้ นี่นะครับ ตัวนี้ใส่โรตารี่ไทยได้นะครับผม ใส่โรตารี่บ้านเราได้รถมีแขนหลังแล้วมี PTO ครับเพลาเท่ากันครับเพลามาตรฐาน เพลา PTO มาตรฐานเท่าทั่วไปนะครับผม อิซากิพิกโล TPC 213 นะครับกับชั่วโมงใช้งาน 336 ชั่วโมงนะครับ นี่นะครับเบาะดีนะครับเบาะดี สีเดิมๆนะครับคันนี้ 135,000 บาทนะครับ 135,000 บาทเป็นรถไถนาล้อแท็กนะครับผมเอาไปลงน้ำเอาไปลงนาทำนาได้นะครับ21 แรงม้า3สูบนะครับ ตัวถัดมานะครับถัดมาจะเป็นยันมา KEC 14.5 แรงม้า เครื่องยนต์ดีเซล3สูบระบบขับเคลื่อน4ล้อครับยางหน้ามีแตกลายงายางหลังดี นะครับคันนี้สีไม่สวยนะครับสีไม่สวย 75,000 บาท รถมาพร้อมกับโรตารี่พรวนดินสีไม่สวยแต่แลกมาด้วยโรตารี่ใบดีนะครับตัวนี้ โรตารี่ใบเต็มนะครับโรตารี่ขนาด1เมตร20เซนครับ120เซนติเมตรนะครับ เบาะมีขาดนิดนึงนะครับผมขาดตรงขอบนิดนึงนะครับ รถใช้งานมา714ชั่วโมงครับ714ชั่วโมง คันนี้เดินหน้าเร็วถอยหลังเร็วนะครับผม4เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอย นะครับ PTO มี3เกียร์นะครับผม ยันมา KE4 ราคา 75,000 บาทครับ 75,000 บาท คันถัดมาครับเป็นคูโบต้าบ้างนะครับคูโบต้า B116 B116 เป็นรถ16แรงม้าครับเครื่องยนต์ดีเซล3สูบระบบขับเคลื่อน4ล้อ ครับคันนี้ 89,000 บาทครับ 89,000 บาทมาพร้อมกับตัวโรตารี่พรวนดิน ครับยางหน้ามีแตกลายงานิดนึงนะครับผมแตกลายงานิดนึงยางหลังดี นะครับผมโรตารี่130เซนนะครับ RS 1303นะครับ130เซนใบดีนะครับใบดีนะครับ ตัว คันนี้รถใช้งานมาแค่523ชั่วโมงนะครับ523ชั่วโมงเบาะมี หนังหุ้มขาดนะครับหนังหุ้มขาด ตัวเกียร์ จะเป็น3เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยนะครับมี slow high นะครับตัว PTO มี3เกียร์เหมือนเดิมนะครับ 89,000 บาทครับ B116 89,000 บาทนะครับ อันถัดมานะครับคูโบต้า ZB 1500เพลาเดียว ครับยางหน้าแตกลายงายางหลังดีนะครับโรตารี่120เซนโรตารี่120เซนคันนี้ 59,000 บาทนะครับเครื่อง3สูบ คูโบต้า ZB 1500เป็นเครื่องยนต์3สูบนะครับผม 59,000 บาทรถเพลาเดียวนะครับผม 59,000 บาท เบาะมีขาดนิดนึงครับเบาะมีหนังหุ้มขาดน้อยนึงนะครับผม ตัวรถใช้งานมา 955 ชั่วโมงนะครับ955 ชั่วโมง3เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยเหมือนกันนะครับผมมี slow high นะครับ PTO มี3เกียร์คันนี้ ZB 1500 59,000 บาทนะครับผม ตัวถัดมานะครับผมรุ่นไล่เลี่ยกันนะครับ ตัวนี้เป็น B 1502ครับคูโบต้า ZB 1502ครับเพลาเดียว ขับเคลื่อน2ล้อนะครับผม ยางหน้าแตกลายงานิดนึงยางหลังดีนะครับคันนี้ 59,000 เช่นกันครับราคา 59,000 บาทนะครับ เบาะขาดหน่อยนึงนะครับผมเบาะมีฟองน้ำขาดนิดนึงนะครับโรตารี่ขนาดเดียวกันนะครับกับตัวเมื่อกี้ เมตร20เซน โรตารี่เมตร20เซนคันนี้ใช้งานมา 1,180 ชั่วโมงนะครับ 1,180 ชั่วโมงแต่ว่ารุ่นใหม่กว่านะครับตัวรุ่นใหม่กว่า รุ่นใหม่กว่าจะเป็นเกียร์อยู่ด้านข้างนะครับ นะ เกียร์อยู่ด้านข้างเบาะนั่งนะครับ3เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยนะครับตัว ZB 1500 00 เกียร์จะอยู่ตรงกลางนะครับ นี่นะครับความแตกต่างของ1500กับ1502คันนี้ราคาเท่ากันนะครับผม 59,000 บาทนะครับ ตัวถัดมานะครับจะเป็นยันมาตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับยันมา F18 ครับคันนี้ไม่ได้ใส่เบาะนะครับ F18 18 ตัวนี้ 18 แรงครับเครื่องยนต์ดีเซล3สูบมาพร้อมกับโรตารี่โพดินขนาดเมตร30นะครับคันนี้ก็ 68,000 บาทนะครับ 68,000 บาทนะครับเครื่อง โรตารี่นะครับโรตารี่ นะครับ โลเมตร30นะครับเมตร30ยางมีแตกลายงาทั้ง4เส้นนะครับผม นี่นะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็รถใช้งานมา598ชั่วโมงครับคันนี้จอดมากกว่าใช้นะครับ แต่จอดไม่ได้เก็บนะครับที่ญี่ปุ่นจอดไม่ได้เก็บ นะครับสภาพเลยไม่ค่อยสวยราคาเลยถูกลงมาหน่อยนะครับ 68,000 บาทแต่เครื่องยนต์ใช้ได้ปกติครับเครื่องยนต์ระบบเกียร์ใช้ได้หมดนะครับตัวนี้แต่ว่าสีไม่สวยแค่นั้นเอง F18 18 แรง3สูบนะครับ 68,000 บาทนะครับ ตัวถัดมานะครับ Hinomoto E 2302ครับ Hinomoto E 2302เป็นเครื่องยนต์3สูบนะครับตัวนี้เครื่องยนต์3สูบนะครับ23แรงตัวนี้มาพร้อมกับถังหว่านปุ๋ยถังหว่านปุ๋ยแบบสะบัดนะครับ 23 แรง ตัวนี้ 68,000 บาทนะครับ 68,000 บาท ยางหลัง ดีมากครับยางหลังดีมากๆเลยนะครับ ตัว ถังหว่านปุ๋ยนะครับถังหว่านปุ๋ยถังเบ้อเร่อเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะใส่ปุ๋ยได้ประมาณ3กระสอบนะครับ นี่นะครับ ถังหว่านแบบสะบัดนะครับถังหว่านแบบสะบัด นะครับ 2,000 กว่าชั่วโมงครับฮิโนโมโต้ตัวนี้ เครื่องเกียร์ดีครับผมเครื่องเกียร์ยังดีอยู่นะครับ คันนี้ก็ 68,000 บาทนะครับตัวถัดมา อิซากินะครับอิซากิ TM17 คันนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับ TM17 พวงมาลัย power ระบบขับเคลื่อน4ล้อพร้อมกับโรตารี่พรวนดินขนาดเมตร20ตัวนี้ 95,000 บาทนะครับ 95,000 บาทสำหรับตัวนี้ครับพวงมาลัย power 95,000 บาทอิซากิ TM17 นะครับ นี่นะครับสภาพเดิมๆเบาะดีนะครับผม รถ971 ชั่วโมงครับ971 ชั่วโมงนะครับ รถเล็กที่เป็นพวงมาลัย power หายากนะครับผม ส่วนน้อยจะมีมานะครับ โรตารี่ใบดี โรตารี่ใบดีนะครับผม TM17 นะครับผม อิซากิ TM17 ตัวนี้ราคา 95,000 บาทนะครับ 95,000 บาท ตัวถัดมานะครับผมยันมา KE3 อันนี้ตัวเปล่า KE3 ก็คือ 13.5 แรงม้านะครับผมคันนี้มาตัวเปล่ายางพอใช้ได้ทั้ง4เส้นนะครับราคาคันนี้ตัวเปล่า 59,000 บาทนะครับ 59,000 บาท เบาะมีขาดนิดหน่อยนะครับผม รถใช้งานมา844ชั่วโมงคันนี้คลัตช์ดีมากนะครับคลัตช์ดีมากออกตัวกระโดดเลยนะครับนี่ รถตัวเปล่านะครับผมคันนี้โดนทับมาในตู้นะครับนิดหน่อย นะครับ 59,000 ครับตัวนี้ 59,000 บาทนะครับ แล้วก็ดูคันหลังครับแถวหลังก็จะเป็น ยันมา F20 ครับ F20 ทั้ง2คันนะครับทั้ง2คัน คันละ 79,000 บาทนะครับคันนี้คันละ 79,000 บาทเป็นเครื่องยนต์ดีเซล3สูบ20แรงม้ามาพร้อมกับโรตารี่พรวนดินขนาดเมตร40เดี๋ยวพาดูโรตารี่นะครับเมตร40นี่นะครับ โรตารี่เมตร40ทั้งคู่นะครับผมเมตร40ทั้งคู่นะครับรถใช้งานมาก็พันกว่าชั่วโมงตอนนี้พันกว่าชั่วโมง 79,000นะครับผมยันมา F20 F20 นี่นะครับ ยางดีทั้งคู่นะครับผมอีกหนึ่งคันใช้งานมา985ชั่วโมงนะครับราคาเท่ากันนะครับ 79,000 บาท ครับ 79,000 บาทนะครับ ตัวถัดมาคันใหญ่ครับอิซากิ TK46 ครับ46แรงเครื่องยนต์ดีเซล4สูบคันนี้ 260,000 บาทรถตู้แอร์นะครับ คันถัดมาคันใหญ่ยังอยู่นะครับผมโมลูกะ MK 100 100แรงเครื่องยนต์ดีเซล4สูบนะครับคันนี้มีใบดัน ล้อแท็กยางนะครับผมคันนี้ 450,000 บาทครับ 450,000 บาทนะครับ อุปกรณ์ก็มีนะครับอุปกรณ์ตัวตัดหญ้าครับตัวตัดหญ้ามี สั่งได้นะครับตั้งแต่80เซน1เมตร1เมตร20 1เมตร40 2เมตรก็สั่งได้นะครับผม นะครับตัดหญ้า80เซน19,000 บาท ตัดหญ้า1เมตร 21,000 บาทตัดหญ้าเมตร20 23,000 บาท ตัดหญ้าเมตร40อันนี้ตัวใหญ่เมตร40 27,000 บาทนะครับแล้วก็ตัว2เมตรครับตัดหญ้า2เมตร 53,000 บาทนะครับ ตอนนี้ผานนะครับผาน3รถเล็ก3จาน16นิ้วชุดละ 16,000 บาทนะครับสลักครบนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูตัวตัดหญ้าตัวใหญ่นะครับ ตัดหญ้าตัวใหญ่ อันนี้คือตัดหญ้า2เมตรนะครับลูกค้าสั่ง ใส่กับรถ124แรงครับใช้กับนิวฮอลแลนด์ครับตัวนี้ เบิ่มเลยนะครับเทียบกับตัวรถนะครับ เทียบกับตัวรถนะครับนี่นะฮะ ตัดหญ้า2เมตรนะครับ 53,000 บาทนะครับ 53,000 บาท นี่นะครับ ตัวตัดหญ้านะครับผม แล้วก็รถที่ยังอยู่นะครับก็จะเป็นคูโบต้า L 3001 DT นะครับคันนี้ 135,000 บาทเครื่อง4สูบนะครับ แล้วก็อิซากิ TS 3110 TS 3110 2เพลาขับเคลื่อน4ล้อพวงมาลัย Power ตัวเปล่าคันนี้ 135,000 บาทนะครับ รถบดก็ขายนะครับรถบด 280,000 บาทนะครับคันนี้ 3.5 ตัน นะครับ แล้วก็รถตักนะครับรถตักอิซากิ TK 25ครับ TK 25รถพร้อมตัก ตัวนี้ 220,000 บาทนะครับ ตักใหญ่ๆอย่างนี้แบบนี้นะครับ พิกัดตัก350กิโลนะครับผม นี่นะครับสภาพนะครับ นี่นะครับ ก็คือรถอัปเดตณปัจจุบันนี้นะครับผม3คันนี้ชุดพิเศษนะครับทำคลิปไปแล้วนะครับ นี่นะครับ สภาพรถเกือบ30คันนะครับเกือบ30คัน ท่านใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับเบอร์โทรศัพท์ 0957494116 0957494116 ที่ตั้งร้านอยู่ตรงข้ามอนามัยบ้านพระหมู่ 6 ตำบลมะเริงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับเบอร์โทรศัพท์อีกครั้งครับ 0957494116 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับผมสวัสดีครับ